สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง FAYNWK เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ช่องของเราจะมารีวิวของใหม่นิดหน่อยสำหรับร้านเรานะ ร้านอื่นเราไม่รู้ ร้านเราเพิ่งเอามาไง นี่ตัวนี้มาใหม่ มีคนถามเลยขอบหยัก ขอบหยัก ขอบหยัก นี่ ขอบหยัก อันนี้เป็นไซส์ M ไซส์ M ก้นหวายขอบหยัก ไซส์ M ก้นหวายขอบหยักนะคะทุกคน M ก้นหวายขอบหยักนะครับ M ก้นหวายขอบหยัก มาใหม่สำหรับเราสำหรับงานก้นหวายทุกตัวนะคะ สามารถสั่งทำได้เราจะสั่งสีไหนไซส์ไหนแบบไหนเราสามารถที่จะสั่งทำได้ เพราะว่าก้นหวายเป็นงานสั่งทำไม่ใช่งานออเดอร์มานะคะสำหรับก้นไม้ไผ่จะเป็นออเดอร์ที่มีอยู่แล้วตามที่เขามีออกมาแล้ว เราไม่สามารถที่จะระบุได้แต่ถ้าเป็นก้นหวายสามารถที่จะระบุได้ สีไซส์แล้วก็ส่งนะคะทุกคน อันนี้เป็นแก้วเยติสำหรับก้นหวายแท้ อันนี้แก้วเยติเหมือนกัน อันนี้จะเป็นก้นไม้ไผ่นะคะทุกคน อันนี้ก้นหวาย ความแตกต่างระหว่างก้นหวายและก้นไม้ไผ่คือเราให้ดู อันนี้ นี่ ก้นไม้ไผ่ นี่จะทำด้วยไม้ไผ่นะข้างในก้นมันนะคะ เห็นไหม ถ้าเป็นก้นหวายก็จะเป็นหวายแท้แบบนี้นะคะ ความแตกต่างก็จะเป็นแบบนี้ เสาจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือก้นหวาย ถ้าเป็นก้นไม้ไผ่จะเป็นแบบนี้ เป็นหูแบบนี้นะคะ จะไม่มีเสา ถ้ามีเสาจะเป็นก้นหวาย แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นทรงแบบฝา อันนี้เป็นไซส์ M อันนี้คือไซส์ M แบบฝานะคะ ไซส์ M แบบฝาทรงรี อันนี้คือก้นหวายแท้ทรงรี ล็อตนี้จะเข้ามาเฉพาะทรงรี เอ้ย ไซส์ M เข้ามาเฉพาะไซส์ M สำหรับก้นหวายเป็นงานสั่งทำ ซึ่งช่วงนี้จะสั่งนานมาก เพราะว่ามีน้ำท่วมแล้วก็ฝนตกหนัก ทำให้หวายไม่แห้งนะคะทุกคน แล้วก็ทางร้านทำเขาทำไม่ได้ เป็นงานออเดอร์ที่แบบแน่น ก็เลยตามคิว ต้องรอตามคิวนะคะ ลูกค้าก็ไม่ค่อยเข้าใจ ลูกค้าก็ สั่งไปแล้วยังไม่ได้เลย คืออยากขายมากเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ FC ค่ะ แต่ว่าเขาทำไม่ทัน นะคะ อุปกรณ์เขาไม่พร้อมเขาทำไม่ทัน เราก็อยากเอามาขายมากๆเลย มีลูกค้าหลายท่านที่สั่งไปแล้ว แล้วก็คือก็เข้าใจนะคะ มันรอไม่ได้ นานมากจริงๆ เราก็ต้องขออภัย คุณลูกค้าทุกๆท่าน นี่นะคะ อันนี้เป็นของใหม่ของเรา แบบนี้สั่งทำได้นะคะ เป็นงานสั่งทำนะคะสำหรับก้นหวายแท้ สามารถ สั่งทำได้ทุกไซส์ทุกแบบสีทุกสี ทุกทรงค่ะ สำหรับก้น หวายแท้ แต่ว่าข้อเสียก็คือจะนานหน่อยประมาณ2อาทิตย์ ประมาณ2อาทิตย์ ส่งช้าด้วยทำช้าด้วย เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเป็น เขาเรียกว่าอะไรธุรกิจในครัวเรือน คือทำเฉพาะในครอบครัว ก็เลย ไม่ได้มีของไว้เยอะ สต็อกไว้เยอะ คือมีลูกค้าสั่ง เขาค่อยทำนะคะ พอเราสั่งไปปุ๊บ เราสั่งไปเราได้คิวที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ กว่าจะถึงคิว ก็รอไปแล้วอาทิตย์หนึ่ง พอถึงคิวเรา1อาทิตย์ อีก1อาทิตย์ทำ นะคะ อีก1อาทิตย์ทำ แล้วก็อีก1อาทิตย์ส่งมา มันเลยนานมากเลย ลูกค้าบางท่าน ก็ไม่รอนะคะ มันนานจริงๆ แล้วก็มันช่วงฝนตกด้วย ทำไม่ได้ นี่เราก็ต้องเข้าใจทางร้านเขาด้วยเหมือนกัน เราก็ต้อง เห็นใจคือกันและกันนะคะ ช่วงนี้ ฝนตกน้ำท่วม FC ทุกท่านเป็นยังไงบ้างเอ่ย คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ใน เอาใจช่วยทุกคนนะคะทุกฝ่ายเราด้วย <laughs> ตอนนี้ที่ร้อยเอ็ดฝนตกบ้างนะคะ แต่ว่าพอดี บ้านของเรานั้นอยู่ไกลจาก แม่น้ำ ก็เลยโอกาสที่น้ำจะท่วมน้อยมากนะคะ สำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆแม่น้ำชีโอกาสจะท่วม ก็น่าจะเยอะเหมือนกันสำหรับร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้เราก็มารีวิว ตัวนี้แหละค่ะ นี่แล้วก็พูดยาวเลย นี่ตัวนี้ เรา สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณที่ทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง FAY มาโดยตลอดด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เพราะว่าเราก็จะมีคลิปใหม่ๆของใหม่ๆลงให้ FC ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย